ทุกคนเราจะมาอวดของที่เราสั่งมานะ แต่ว่าอันแรกก็คือของที่เราไปซื้อมาวันนี้ก่อนนะ เราไปฟูด้ามาแล้วที่กาเรียมันมีลดราคาได้พูโลเวอร์นี้มาแค่ สิบสอง ยูโรเอง ของยี่ห้อนี้เนาะเวอร์เวอร์โรมูด้าอะไรสักอย่าง สิบสอง ยูโรจากราคาเต็ม สามสิบสี่ ยูโรนะ คือยังถูกอะ แล้วก็ซื้อพุดดิ้งอันนี้มา อันนี้ประมาณ สี่ ยูโรนะ อันนี้ไปซื้อเอง ไปซื้อเองที่ร้านเอเชียนะ ถ้าเกิดไปซื้อสั่งออนไลน์มันน่าจะถูกกว่านี้ แต่ว่าอยู่ๆก็อยากกินนะ แล้วก็อันนี้เป็นมันปูเสวย เราเคยรีวิวมันกุ้งเสวยไปใช่ไหม แต่อันนี้เป็นมันปูเสวย อันนี้หกยูโร หกจุดเก้า ยูโรมั้ง เอาซะซื้อมาลองดูนะ น่าจะอร่อยอยู่ อันนี้งา เดี๋ยวจะทำขนมอันนี้อีก คือเราทำไส้ไส้ถั่วไว้ ไส้ถั่วที่ เอ่อทำขนมไข่หงส์ทอดงา ไส้มีแล้ว แต่ว่าขาดงา งาหมด ก็เลยไปซื้องามาเพิ่ม อันนี้คือจุดมุ่งหมายที่ไปซื้อวันนี้คืองานะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะ ต้องมีติดบ้านไว้ตลอดนะ เพราะว่ามิกกี้ชอบกิน ก็ซื้อลูกชิ้นมานะ ปกติอะอยากทำลูกชิ้นกินเองด้วยซ้ำ เพราะว่าเวลาไปซื้ออย่างเงี้ยมันแพงมากเลย ถุงนี้สิบเอ็ดยูโรเลยนะ ลูกชิ้นแค่เนี้ย แล้วก็นี้ใบมะกรูดนะ หวังว่าจะหอม <laughs> เป็นซองแบบไม่มี ไม่มีเลขไม่มีอะไรเลย เหมือน เหมือนแบบทำเองอะ แล้วก็อันนี้ ใบกะเพรา แล้วก็อันนี้ผักชีนะ โหระพาจริงๆก็อยากได้ แต่ว่าโหระพามันไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ได้เอามานะ ทั้งหมดมูลค่า สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ ยูโรนะ แพงอยู่นะ ของแค่เมื่อกี้เท่าที่โชว์นะ แล้วก็ไป ดี เอ็ม มา ไป ดี เอ็ม ซื้อครีมอันนี้มา เห็นเพื่อนเพื่อนเคยซื้อไปฝากเพื่อนที่เมืองไทย เพื่อนบอกว่าใช้ดีก็เลยลองซื้อมาใช้บ้างนะ นี่เป็นวิตามินซี แล้วก็อันนี้เป็นลิป ชอบใช้อันนี้ เคยใช้ตั้งแต่ตอนอยู่เมืองไทยแหละ แต่ตอนแรกอ่ะมีเอามาจากเมืองไทยด้วยนะ เอามาอันหนึ่ง เพราะว่าคิดว่าที่นี่ไม่มีขาย สรุปคือมีนะ ของวัสลีนที่เป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็น dry shampoo นะ สำหรับวันที่แบบหัวมันแต่ไม่อยากสระผม แล้วก็อันนี้เป็นกาวทาขนคิ้วของ เน็กซ์ นะ ซื้อมาลองไม่เคยใช้หรอก คิดว่ามันน่าจะแบบทำให้คิ้วตั้งดี มานี้ที่ไปซื้อมาเองนะ แล้วก็อันนี้เป็นของที่สั่งมาจากร้านเอเชียนะ อันนี้เป็นผงโลโบ ไก่สเต๊ะ หรือหมูสเต๊ะ ผงหมักสเต๊ะเฉยๆนะ ซื้อมาเพราะว่าเคยทำกินแล้วอร่อยชอบ แล้วก็อันนี้เป็นพริกแกงมัสมั่นนะ อันนี้มิกกี้ชอบก็เลยซื้อมา แล้วก็อันนี้เป็นผงทำหมูแดง เดี๋ยวเพื่อเอามาทำแบบทำหมูแดงหรือไม่ก็ทำซาลาเปาไส้หมูแดง ถ้าใช้ผงอันนี้มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นขิงดองนะ ไม่เคยซื้อหรอกปกติดองเอง แต่ว่าก็อยากเอามาลองดูนะ เป็นขิงดองที่เขาไว้กินกับซูชิอ่ะ อันนี้เป็นสีเหลือง อันนี้เป็นสีชมพู ของทั้งหมดที่ที่สั่งมาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้ายูโรนะก็แพงอยู่เหมือนกัน จุดเริ่มต้นมันเกิดจากอันนี้ก่อนสั่งอยากสั่งน้ำหวาน เพราะว่าเราติดกินเอ่อเอ่อนมชมพูอ่ะก่อนหน้านี้เคยทำแล้วก็ใส่แบบนมข้นจืดเยอะๆแล้วก็แบบทำเองเนาะบาแบบอร่อยๆอ่ะแล้วตอนนี้น้ำหวานหมดก็เลยอยากสั่งน้ำหวานเพราะว่าเวลาไปซื้อที่ร้านเอเชียร้านที่เราไปซื้อของอ่ะมันขวดละหกยูโรกว่าแล้วเรามาดูในออนไลน์ร้านเนี้ยมัน สี่จุดเก้าเก้า ยูโรก็คือประหยัดไปได้ขวดละสามสิบบาทอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ประหยัดหรอกแต่ก็ก็ก็ถูกลงอ่ะเราก็เลยซื้อมา สี่ขวด <laughs> นี่นะ สีแดงสาม แล้วก็สีเขียวหนึ่ง สีเขียวยังไม่ค่อยเคยกินนะจำไม่ได้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไงหวังว่ามันจะอร่อยนะ แล้วก็อันนี้ผงวุ้น อาจจะทำวุ้นกะทิหรือไม่ก็จะทำลูกชุบนะซื้อมาห่อหนึ่งติดไว้ แล้วก็อันนี้พริกแกงพะแนงติดมาอีกห่อหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นเส้น เอ่อเอามาใช้แทนขนมจีนนะสั่งมาสามห่อมันเป็นของเวียดนามมั้ง สั่งออนไลน์มันถูกกว่าก็เลยสั่งออนไลน์แล้วมันเป็นของแบบแห้งส่งได้อะไรเงี้ยปกติถ้าเกิดเราไปร้านเอเชียเราจะซื้อแต่ของสดพวกแบบผักสดลูกชิ้นของแช่แข็งอะไรเงี้ยเราไปซื้อที่ร้านแต่ว่าถ้าของแห้งเราเนี่ยจะสั่งออนไลน์นะเพราะมันถูกกว่า แล้วก็อันนี้สาคูเอามาทำ สาคูไส้หมูหรือไม่ก็ ขนมอะสาคูอะไรแบบเนี้ยยังไม่รู้เหมือนกันแต่เอามาก่อน ก็ต่อไปนี้เป็นมาม่านะ นี่สั่งมาม่าเผ็ดมา มาเผ็ดคูณสองอะไรแบบนี้ มาม่าเผ็ดคูณสองมันห่อละ หนึ่งจุดแปดยูโรนะก็ประมาณเท่าไหร่หกเจ็ดสิบบาท แล้วก็นี่เป็นมาม่าเผ็ดธรรมดา ทำมาอีกสองซอง แล้วก็สาหร่าย สาหร่ายสั่งมากินกับมาม่านี่แหละ งงเหมือนกันว่าทำไมถึงสั่งมาเจ็ดซองจริงๆถ้าสั่งมาหกมันก็จะพอดีแพ็คอย่างงี้ใช่ปะสั่งมาเจ็ดก็มีติงมาอันนึง แล้วก็อันนี้เป็นถั่วนี่แหละที่เอามาทำพวกไส้ขนมหรือไม่ก็เอ่อลูกชุบอะ สั่งมานะถั่วเขียวกับท้อเปลือกแล้วก็อันนี้เป็นมาม่าเหมือนกันนะมาม่าเผ็ดกับมาม่าเผ็ดรสไก่จำไม่ได้ว่าสั่งมาเท่าไหร่นะน่าจะอย่างละสามหรือเท่าไหร่นั่นแหละ แล้วก็อันนี้ผงทำแกงกะหรี่อันนี้มิกกี้ก็ชอบกินนะแกงกะหรี่ญี่ปุ่น นี่แป้งโกกิ แป้งโกกิหนึ่งห่อเล็กนะร้อยร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็นี่แป้งอะไรไม่รู้อ่ะมันเขียนว่า rice rice meal ไม่รู้ว่ามันคือแป้งอะไร ไม่รู้ว่ามันคือแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวเพราะว่าปกติถ้า ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้มันคือแป้งมันแต่อันนี้มันมันไม่รู้เหมือนกันสั่งมางั้นแหละก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ต้องลองใช้ดูว่ามันเป็นอะไรนะ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้าแล้วก็อันนี้ก็ แป้งข้าวเจ้าอีก แล้วก็อันนี้ก็แป้งข้าวข้าวเจ้าอีก อันนี้แป้งข้าวเหนียวสีเขียวแป้งข้าวเหนียวอันนี้สั่งเป็นวุ้นมะพร้าวมากินนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาทำอะไรกินแต่ว่าเอามาก่อน แล้วก็ที่สั่งมาเยอะๆก็คือหน่อเออผักกาดดองอันนี้นะ ผักกาดดองอันนี้มันห่อละไม่เท่าไหร่อ่ะจำได้ว่าถ้าไปซื้อที่ร้านนะมันจะแพงกว่าก็เลยสั่งมาเยอะๆเลยเพราะว่าชอบกินนะ ผักกาดดองตาดอกบัวเอาไว้เปลือกต้มผักกาดดองต้มกระดูกหมูอะไรแบบเนี้ยจริงๆในตู้ยังเหลืออีกนะในตู้ที่บ้านยังเหลืออีกแต่ว่าไหนๆก็สั่งออนไลน์แล้วแล้วมันชอบหมดอ่ะ บางทีไปสั่งแบบมันชอบหมดอ่ะมันชอบมันชอบแบบ ขายหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาตุนไว้นะ หก หกอัน แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้นี้ดูมันอ่อนดีจังเลยเนาะดูดิ นี่สั่งมาโลนึง แล้วก็ หน่อไม้เป็นอย่างนี้อีก หมดแล้วแค่นี้ ก็ประมาณนี้นะทุกคนของที่สั่งมาวันนี้ก็คือหมดที่ให้ดูไปเมื่อกี้คือหนึ่งหนึ่งร้อยห้ายูโรนะก็ประมาณเท่าไหร่ สามพันห้าประมาณนี้สามพันห้าร้อยบาทแล้วก็ยังไม่รวมของที่ไปซื้อที่ร้านวันนี้อีกนะ ก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันนะถ้าเกิดมีคลิปอะไรทำกับข้าวน่าสนใจเดี๋ยวก็จะมาทำแล้วก็โพสให้ทุกคนดูนะคะบ๊ายบาย